มอเตอร์วันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดพร้อมด้วยงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรไปที่ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ตองสอง ตองแปดวันนี้ต้องขอบคุณครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับ
ยกที่สามนะครับมาลัยทองนี่ออกมาเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับมีแข้งนำไปก่อนแล้วก็จะมีหมัดด้วยนะครับดูว่าไม่ตกใจเลยนะครับยอดศิริชัยก็คอยเกี่ยวคอยโต้คืนหนักๆวงในนี่ในยกที่สองที่ผ่านมาเริ่มเห็นนะครับว่าโอ้ยอดศิริชัยเวลาปล้ำได้นี่ก็ตีได้เจ็บเหมือนกันอยู่ที่มานี่แหละครับโอ้โหโดนเกี่ยวแล้วก็หักลงไปอีกครับ
อ่ะก็เททิ้งคืนได้เหมือนกันนะครับยอดศิริชัยหรือชื่อเดิมคือกระต่ายทองแหละครับแหมวันนี้จะประเดิมชื่อใหม่ได้หรือไม่ได้โอ้ไฟแรกในการประเดิมชื่อใหม่นี่มีความสำคัญต่อสภาพจิตใจมากนะครับโอ้โดนเตะล่างไปก่อนครับมาลัยทองนี่จะมีความเร็วที่เหนือกว่าครับส่วนยอดศิริชัยนี่ได้ในเหนียวเหนียวอ้าวกดแขนตีได้ไหมขึ้นคอได้ไหมอ่ะพยายามจะสะบัด ชิงขึ้นคอก่อนนะครับมาลัยทองครับตีกันไปยัดกันมากดแล้วก็โอ้โหแม่เสียบคาเชือกเลยครับ
เออเฮ้อนี่ครับยกสามกลางยกขวาบายมาลัยทองเดี๋ยวดูครับยอดศิริชัยมหาตอนนี้เริ่มเดินคออยู่ไหนคอโอ้ยบวกกันมาบวกอือหือมาดูครับมาเน้นขวาโอ้โหขวางป้ายหน้าอือหือคอเกือบหัก
โดนบวกศอกเข้าไปนี่ทำท่าเมาเหมือนกันนะครับถือว่าไม่รีบร้อนนะครับมาลัยทองก็ยังค่อยๆขยับเพราะว่าวงในนี่โอ้โหยอดศิริชัยเวลาขวางได้แทงได้นี่แทงเจ็บตอนนี้เปิดเกมแล้วนะครับเบียดเข้าไปพยายามจะปล้ำในตีเข่ามาลัยทองก็ไม่ยอมนะครับกดแขนไล่แขนเอาไว้ตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับเชื่อว่าคู่นี้นี่เบียดกันสนุกแน่อยู่ที่ว่าใครจะยุบจะย่นใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันเท่านั้นครับ
ในเวทีมวยราชดำเนินแห่งนี้นี่เจียวจ้าวแล้วครับแฟนมวยนั่งกันไม่ติดแล้วครับนี่แหละครับคู่แรกที่รอคอยมาแข้งขวาไปอ่ะมาลัยทองก็ชกในเกมตั้งรับรอจังหวะถีบไว้ก่อนไม่อยากจะอยู่ใกล้ครับแข้งขวาครับหมัดสวนมาอ่ะใครจะยุบใครจะย่นใครจะเหี่ยวใครจะแผ่วศอกไปทีนึงครับ
โอ้โอ้โอ้นี่ครับมาขวารุ่นน้องไปทีหนึ่งนี่ไฟแดงมาลัยทองน้ำเงินยอดศิริชัยไม่สนโอ้โหดีครับแหมยังติดการ์ดอยู่ครับไม่มีการที่แอนตาซินได้แจกแน่ครับสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อยเมื่อกี้ทำท่าจะก้านคอนี่ดูครับโอ้โหสนุกเลยครับหมดยกสามพักกันครู่เรชั่นชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 พร้อมด้วยผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายพร้อมด้วย จี เอส วี มวยไทยและสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่สี่นะครับยอดศิริชัยนี่ออกมาเดินเร็วขึ้นนะครับทั้งหมัดทั้งศอกทั้งแข้งมาก็มาเป็นชุดเหมือนกันดูว่าไม่ตกใจเลยนะครับมาลัยทองรุ่นน้องก็จริงนะครับแต่ว่าคุมเกมดูว่าจะมั่นอกมั่นใจนะครับนอกนี่คอยสาดแข้งโต้ในก็ไล่แขนล็อกแขนเอาไว้ครับ
รอช้าไม่ได้แล้วนะครับยอดศิริชัยครับ ถ้าคิดช้าทำช้ามาลัยทองแกไปก่อนครับแล้วอาวุธแกเยอะด้วยครับมีจิ้มมีถีบ ถอยตั้งรับนะครับทางด้านมาลัยทองยอดศิริชัยก็เดินหาตัวครับ แยบแยบไว้ จ่าเจตสั่งลุยอย่างเดียวเกียร์ดีอย่างเดียวเกียร์อาร์ไม่ต้องมีแล้วครับเดินดับเครื่องชนเข้าไปครับ
เออนี่ครับมาอ้าวหาช่องเจาะเข้าไปทำอยู่ครับยอดศิริชัยโอ้แต่ดูมาลัยทองมาแข้งหน้าแกก็เร็วครับฝ่ายแดงมาแต่นี่ครับไม่สนต้องเบียดติดชิดในเข้าไปยอดศิริชัยมานี่ครับประสบการณ์เยอะครับเพราะฉะนั้นมาตอนนี้อาวุธเสริมมากำปั้นกำปั้นเริ่มเห็นแล้วครับพี่อาลี
ยังประมาทไม่ได้นะครับมาลัยทองยอดศิริชัยนี่ฮึดโอ้ทิ่มขวาเข้าไปตรงๆนี่โดนไหลหมัดนะครับแต่ยังไม่ออกอาการให้เห็นนะครับโอ้เสียงเชียร์ก็เริ่มมาเหมือนกันพอเริ่มจะทำได้นะครับต้องทำให้ต่อเนื่องเลยครับจะโดนหนักๆจะเดินช้าไปเหมือนกันนะครับโอ้ยอดศิริชัย
อาวุธมวยแกเยอะครับมาลัยทอง อ่ะกำปั้นครับกำปั้นของยอดศิริชัยครับ เกร็งครับเกร็งมาครับมาจากเต็นท์รถสวยจ่าเจตครับขอให้โดนครับหมัดมวยนี่อะไรก็ยังเป็นไปได้ครับผ่านไปสองนาทีของยกที่สี่ครับมาแต่ว่าแกไม่เป็นเป้านิ่งเลยครับมาลัยทอง
อือหืออ่านี่ครับ ว่า เก่งกำปั้นไว้แต่ว่าฝ่ายแดงแกก็ เขี่ยขาหน้าทำให้เสียจังหวะอีกอ้าว มาอ่ะต้องลุ้นลุ้นรางวัลนะครับจากแอนตาซินครับมีทั้งเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยแม่แอนตาซินนี่จะมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับนอกจากนั้นยังมีจระเข้ฟาดหางถ้าทำได้รับไป สามหมื่น บาทและถ้ามีแผลแตกครับสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลจากแอนตาซินนี่เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันต้องขอบคุณนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับส่งเสริมสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดอือหือดูมามาลัยทอง มาดูครับ เหมือนมั่นใจแล้วครับโอ้โหแต่ว่าก็ยังไม่ประมาทครับไม่ประมาทอืมดูแหมขยับขู่รุ่นพี่ซะด้วยหมดยกสี่พักกันแป๊บเดียวครับ ผูด้วยกันอีกสิบปีครับนึกถึงโตโยต้าต้องนึกถึง K-Motor เลยครับ ศูนย์สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จาก โตโยต้า เคมอเตอร์ คราวนี้ต้องขอบคุณนะครับ เพชรยินดีอะคาเดมี่จรัญสิทธิ์วงศ์สามสิบสี่ สาสกุลยิม ตลาดกลาง ลาดสวาย ลำลูกกาคลองสี่ อุปกรณ์มวยยี่ห้อพราย มวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า คลองสวนภูรีสอร์ท ร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ พร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ โดยในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
ยังไม่ท้อนะครับ ยอดศิริชัยพยายามจะเบียดต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวเลยครับตามที่ทีมงานกำชับมาเลยนะครับอาวุธอื่นนี่ไม่ต้องลุ้นโอ้แต่ว่ามีตวัดก้านคอมันบางไปแล้วครับยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับดูว่ามาลัยทองนี่นิ่งนะครับวันนี้โอ้โหชกละเอียดครบเครื่องเลยครับทั้งนอกทั้งในนี่ดูว่าอาวุธนี่ออกเป็นธรรมชาติครับ
อ่าแล้วก็ดูไม่ไม่หลบตาด้วยนะครับจ้องตาเขม็งเลยครับมาลัยทอง มาใหม่ๆนี่อาจจะยังดูว่าการยืนมวยการออกอาวุธอาจจะยังดูไม่เนียนครับโอ้โหดึงตัวหลบ อ่ามวยพอดูว่าใกล้จะเป็นผู้ชนะแล้วก็ทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับ วันนี้ยอดศิริชัยก็เนี่ยครับออกอาวุธไม่เข้าเป้านะครับ มาลัยทองก็เนี่ยใช้จังหวะสอง รอให้ยอดศิริชัยเดินเข้าหาแล้วก็ออกเน้นๆนะครับ
อืมอ่ะนี่ครับ ว่าดูครับเรี่ยวแรงพละกำลังนี่ก็ยังยังมีอยู่เต็มถังพอสมควรครับฝ่ายน้ำเงินแต่ว่าหาช่อง เข้าทำถนัดถนัดนี่ยังไม่ได้ครับและสำคัญแพ้ สี่ยกที่ผ่านมานี่อาวุธถนัดเข่าในวงในที่ว่ากันเหนียวเหนียวนี่ หาตัวไม่เจอครับวันนี้มาลัยทองดูแกโอ้โหพลิ้วดีเหลือเกินครับ
มาโดนแข้งโดนหมัดโดนศอกเข้าไปหนักๆก่อนแหละครับออกอาการยุบไปดื้อๆแหละครับแต่ว่าพยายามจะฮึดโอ้โหกระโดดเตะดอกนี้เอามาดูนี่แหละครับ ช่วงหนึ่งนาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วนะครับก็ยังไม่ยอมนะครับมาลัยทองก็ไม่ประมาทเหมือนกันการ์ดก็ไม่ตกครับ
แล้วก็ถ้าจบคู่นี้คู่ต่อไปนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของวันเลยนะครับ ดอกไม้ไฟรถสวยจ่าเจตครับหรือสันติอุบลครับเจอกับลาวสตาร์เกียรติธงยศ ครั้งนี้มีการต่อพิกัดกันหนึ่งปอนด์นะครับดอกไม้ไฟต่อให้ครับในน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่กับหนึ่งร้อยห้าปอนด์คู่ต่อไปแล้วนะครับ สามภาคสามเวทีอย่างที่ผมได้เรียนไปตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ดอกไม้ไฟชนะมาสองครั้งก็จริงครับแต่ว่าเป็นสองครั้งที่หืดขึ้นคอครับระฆังยกสุดท้ายดังนี่มองไม่ออกครับทั้งสองไฟเลยครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ต้องมาติดตามเลยครับว่าภาคที่สามวันนี้ครับจะจบลงแบบไหนจะเป็นแฮตทริกเลยหรือว่าลาวสตาร์นี่จะตีไข่แตกได้ครับ
อืมนี่ครับคู่ต่อไปคู่ต่อไปครับแหมน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งอ่าคู่แรกของเราตอนนี้ก็เวลามันงวดลงมาเรื่อยๆเลยครับอือหื ชาวต่างชาติคลางฮือเลยครับไม่ได้โดนอาวุธอะไรนะครับหมดยกสุดท้าย ก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรละครับแต่ว่าเดี๋ยวรอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับรอท่านอาจารย์จีรศิลป์แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ ก็เดินไปรับใบให้คะแนนครับ วันนี้ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบด้วยกันทั้งคู่ และใบสุดท้ายครับนี่ครับลูกศิษย์พี่นุ้ยสี่มุมเมืองครับมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองวันนี้โอ้โหโชว์ฟอร์มหล่อเลยครับฉายแววมวยเอกในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์อีกคนหนึ่งแล้วครับมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองอ่ะตอน